เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอ็นสาร pooh นะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนทำให้คอมพิวเตอร์เราเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกให้กดเข้าไปที่ตรงสตาร์ทมุมขวาล่างนะครับ เอ้ยมุม มุมซ้ายล่างเออมุมซ้ายล่าง แล้วกดไปที่ตรงนี้นะครับ คอมพิวเตอร์กดที่ขวากด property อ่าแล้วกด advanced systems เอ้ยเออถูกแล้ว advanced system setting นะครับ กดเลือก advanced นะครับ กดอันแรก อ่า ตอนแรกมันจะอยู่อันนี้นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่อันนี้ ถ้าคุณเลือกอันที่สามนะครับ มันจะติ๊กออกหมดเลย อ่ะ กด กด apply แล้วค่อยกดโอเคนะครับ พอคุณกดเสร็จปุ๊บ เวลาเลื่อนเนี่ย เห็นว่ามันจะเป็นกรอบสีขาวๆ มันจะ มันจะไม่แสดงหน้าต่างนะมันจะเป็นกรอบขอบสีขาวให้ถ้าเกิดคุณอยากเลื่อนไปด้วยแล้วก็ให้มันโชว์ไปด้วยนะคะเมื่อคุณกดไปที่อ่าอันไหนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ อ่ะ อันนี้นะครับ show Windows Content นะครับ กดไป กด apply อ่ะ แล้วมันจะโชว์ Windows แบบนี้เลยนะครับ แต่ผมไม่เอาดีกว่า เพราะมันจะทำให้การทำงานเราไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะ แบบนี้สำหรับคอมที่แบบโน้ตบุ๊กเลยแหละ โน้ตบุ๊กที่แบบแรมน้อยๆเลยอะอย่างของผมเนี่ยแรมสี่กิกนะครับ เออ ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไปละ bye bye